หลังจากการพ่ายแพ้แบบน่าอนาจใจที่สุดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้กับลิเวอร์พูลไป0-3 ในเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีกระแสนะครับในโลกโซเชียลนะครับจากแฟนบอลหลายคนบอกว่าอยากจะให้ปลดทางเอริก เทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกระแสนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทางฝั่งของ Daily Mail นะครับก็มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ครับของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบอกว่าตอนนี้ทุกคนยังหนุนหลังเอริก เทนฮากอยู่นะครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป0-3ครับก็ถือเป็นเกมที่แพ้แบบย่อยยับเป็นเกมที่แพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลเรื่องของโอกาสยิงและก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับวันนั้นลิเวอร์พูลใช้คำว่ามาสอนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะไม่แปลกนะครับโดยหลังจบเกมครับก็มีแฟนบอลเป็นจำนวนไม่น้อยเลยครับที่ไม่พอใจกับการคุมทีมของเอริก เทนฮากครับและหลายคนก็บอกว่านาทีนี้ไม่เอาเอริก เทนฮากแล้วแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับบทสัมภาษณ์จาก Daily Mail นะครับเขามีการไปสัมภาษณ์ทางฝั่งของ โอมาเบราดานะครับ CEO ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แดนแอชเวิร์ธผอ.กีฬานะครับ โดยในรายของเบราดานะครับถูกผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าเทนฮากจะได้รับการสนับสนุนต่อไปหรือเปล่าหลังจากที่แพ้ย่อยยับให้กับทางลิเวอร์พูล โดยเบราดาก็บอกนะครับว่าแน่นอนเอริก เทนฮากเขาได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากพวกเราและเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้ เราจะยังคงทำงานอย่างใกล้ชิดกับเขาต่อไปเพื่อช่วยให้เขาทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ส่วนทางด้านแดนแอชเวิร์ธนะครับก็บอกว่าผมมีความสุขมากที่ได้ทำงานร่วมกับเอริก เทนฮากในช่วงเวลากว่า 8 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมองว่าหน้าที่ของผมก็คือการสนับสนุนเขาในทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เขาสามารถโฟกัสที่สนามซ้อมและก็เทคนิคในการแข่งขันได้อย่างเต็มที่และก็นำความสำเร็จมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง และนี่นะครับก็คือบทสัมภาษณ์นะครับของ2บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทั้งโอมาเบราดานะครับ CEO และก็แดนแอชเวิร์ธครับผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งคู่ก็ยังคงมั่นใจในตัวเอริก เทนฮากอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเอริก เทนฮากครับก็ถือว่ามีบทพิสูจน์สำคัญแล้วครับเพราะว่าในช่วง 10 เกมหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับถ้าผลงานยังเป็นแบบนี้อีกครับผมเชื่อว่าบางทีอาจจะไม่เกิน 5 นัดก็ได้นะครับอาจจะโดนปลดไปครับสำหรับโปรแกรมหลังจากนี้ของแมนยูนะครับก็จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีเกมเล่นในบ้านเจอกับทีมอย่างบาร์ลี่ในศึกลีกครับจากนั้นนะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สปาร์คครับเล่นในบ้านในเกมยูโรปาลีกครับเจอกับทางทเวนเต้และส่งท้ายเดือนกันยายนนะครับแมนยูจะเล่นในบ้านเจอกับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ส่วนในเดือนตุลาคมนะครับแมนยูจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนปอร์โต้นะครับในยูโรปาลีกรอบคัดเลือก บุกไปเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับเล่นในบ้านเจอทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็บุกไปเยือนทีมอย่างเฟเนบาเช่ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับในยูโรปาลีกและเกมนัดสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับทางเอริกเทนฮากก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเขาจะอยู่หรือจะไปนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับยังคงสนับสนุนตัวเอริกเทนฮากอยู่ไหมหรือตอนนี้ไม่เอาแล้วนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ